หลังจากที่นะครับทางกลุ่มม็อบนะฮะราษฎรเนี่ยได้มีการประกาศว่าจะมีการนัดชุมนุมใหญ่นะเพื่อจะทำการกดดันสวให้เลือกคุณพิธาเนี่ยเป็นนายกคนที่สามสิบของประเทศไทยนะครับทางด้านแพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์โรจนสุนันท์เนี่ยที่ท่านเป็นสวอยู่ในขณะนี้ก็เลยมีการโพสต์ เฟซบุ๊ก นะครับว่าดังนี้นะในฐานะอดีตข้าราชการไทยที่เลือกอาชีพด้วยความตั้งใจเป็นข้าแห่งราชาดูแลประชาชนหรือในฐานะสวเนี่ยหรือในฐานะคนไทยแม้นโยบายของพรรคก้าวไกลนะครับเสนอก่อนเลือกตั้งแต่ยังไม่ได้ถูกตกลงหรือเปิดเผยให้กับสังคมได้เห็นเมื่อจะต้องเป็นรัฐบาลร่วมกับพรรคอื่นจะปรับนโยบายเป็นอย่างไรหลายอย่างเป็นสิ่งที่ดีถ้าทำได้เป็นสิ่งที่การเมืองก่อนหน้านี้ไม่เคยทำสำเร็จแต่นโยบายที่ต้องไม่แตะต้องคือการทำลายสถาบันกษัตริย์เนื้อหาสิบข้อที่หาเสียงคงมาจากนายทุนความคิดที่จัดทำมาให้นะฮะเป็นสิ่งที่สะท้อนความเกลียดความแค้นความต้องการทำลายสถาบันกษัตริย์อย่าอ้างผลการเลือกตั้งที่ว่าได้เสียงส่วนใหญ่เพราะที่ได้มาก็แค่มากกว่าพรรคอื่นแต่ไม่อาจอ้างได้นะครับว่าคือเสียงส่วนใหญ่ของคนไทยการเตรียมออกมานะครับในวันที่ ยี่สิบสาม พฤษภาคมนี้จะยิ่งทำให้เห็นทุนที่อยู่เบื้องหลังว่าตั้งใจเหยียบย่ำหัวใจคนไทย ที่ทำเรียนความจงรักภักดีในรัชกาลที่เก้าเนี่ยยิ่งกดดันก็ยิ่งไม่ได้สิ่งที่ปรารถนายิ่งอ้าปากก็ยิ่งเห็นลิ้นไก่หมดอย่าประเมินความรักในแผ่นดินต่ำพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์ทรงธรรมทรงทำนุบำรุงศาสนา ทรงเสียสละเพื่อรักษาชาติทรงสละทรัพย์เพื่อรักษาแผ่นดิน ประชาชนต้องใจเย็นต้องเปิดปัญญารอดูว่าเขาจะมาสร้างสิ่งที่เขาหาเสียงไว้ไหมการสร้างการเมืองดีจะสร้างปากท้องดีและทำให้มีอนาคตจริงหรือที่เห็นกองหนุนล้วนแต่แสดงความก้าวร้าวความต้องการทำลายสถาบันรอดูชุดอุปกรณ์ประท้วงสัญลักษณ์ที่ผู้ประท้วงใช้ในวันอังคารนี้ยิ่งออกมาจะยิ่งไม่ได้รับเสียงสนับสนุนคนที่จะทำให้นายพิธาไม่ได้เป็นนายกไม่ใช่สว แต่เป็นพรรคการเมืองที่เจรจาไม่สำเร็จที่สำคัญที่สุดที่ไม่ได้เป็นนายกรัฐมนตรีก็เพราะมีเบื้องหลังเป็นนายทุนความคิดนายทุนต่างชาติ ที่จะทำลายสถาบันกษัตริย์นี่แหละอย่าประเมินพลังรักแผ่นดินของคนไทยที่ออกมาปกป้องสถาบันกษัตริย์ต่ำไม่เชื่อรอดูนักรบรักแผ่นดินพร้อมจะปกป้องแฮชแท็กอย่าแตะสถาบันแฮชแท็กอย่าแตะหนึ่งหนึ่งสองแฮชแท็กช้างรักแผ่นดิน